ร้านนี้ดีกว่า รวมน้ำ <laughs> ผัดได้นะคะ ผัดได้ มีอุปกรณ์มาให้ผัดด้วย เมนูที่แนะนำที่สุดเลยก็คือของร้านนี้นะ สันคอตรงนี้นะคะ เวลากิน ให้จุ่ม คือสันคอน่ะดีจริง คือดีที่สุดเลยอ่ะ สันคอ โอ้ยร้อน หอยอ่ะ เวลาย่าง เราต้องย่างพร้อมเปลือก อันนี้เขาเรียกว่าหอยอะไรนะ หอยแมงภู่ใช่ไหม หอยอ่ะดีแฟม มันเนื้อแน่นดีอ่ะ วันนี้เราจะมากิน อะไร ชาบูอีกแล้วนะคะ เป็นบุฟเฟ่259รวมน้ำ บุฟเฟ่2วันติด อันนี้เป็นแบบน้ำต้มยำ แล้วก็มีปิ้งย่างด้วย เป็นร้านเล็กๆที่อยู่อุดมสุขวอร์คนะคะ อุดมสุขวอร์ค พูดผิด เหยื่อ ร้านอยู่ตรงนี้ อยู่หลังๆเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นเมนูนะคะ ก็จะมีเมนูตามนี้เลย จะมีน้ำจิ้ม2อันมาเสิร์ฟนะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้ จะเสิร์ฟมาพร้อมกับถั่วแระญี่ปุ่น จะให้ทุกโต๊ะเลย ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดกินหมดแล้วติดใจ จะสั่งเพิ่มได้หรือเปล่านะคะ ก็เป็นถั่วแระญี่ปุ่นปกตินี่แหละ เหมือนน่าจะเป็น signature ของร้านที่จะต้องเสิร์ฟทุกโต๊ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ แล้วก็จะมีเนยมาให้นะคะ เพราะว่าเราต้องย่างด้วย แฟ้มเอาเนยใส่ แฟ้มเขี่ยเนยให้หน่อย เหยื่อของเราในวันนี้นะคะ ในการกินปิ้งย่าง2วันติด เราต้องเอาเหยื่อแบบ สลับวัน
สัมผัสได้นะครับ
ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
โอ้ย อันนี้ใช้ผัด นี่เขาเอามาให้ ใช้ผัด
น่ารักนะ
ก็จะเป็นร้านแบบ ติ๊กให้เสิร์ฟนะคะ นี่ เราสั่งอะไรมาบ้าง หมู กุ้ง อ๋อ
ปลาหมึก
แผนกซีฟู้ดก่อนเพราะว่าเพื่อนชอบกิน ไปค่ะ ลงเตาเลยค่ะ น้ำเราสั่งเป็นเป๊ปซี่2อัน ไม่ได้สั่งน้ำส้มเอามึงสั่งน้ำส้มเหรอ
ไม่ ฉันจะ
น้ำนางเอกนะคะ ก็ต้องให้นางเอกกิน
ไม่เห็นจะร้อนเลย
ก็มันเพิ่งเปิด
มันไม่ร้อนอะปาก
ต้มยำ เดี๋ยวเป่าไฟให้ แฟ้มสั่งแต่แบบ อย่างนี้เหรอ
ทะเล everything
นางชอบกินทะเล
ใส่น้ำทะเล
เส้นหมู ขยับขยับขยับหน่อย
หอม
อร่อยไหม กินอย่างเดียวเลยนะ ไม่ลืมหน้าลืมตา เป็นร้านชาบูปิ้งย่างที่แบบทำได้ทุกอย่างจริง
น่ารักดี
ๆ น่ารักดีจริงๆ ถ้าอยากจะแบบหัดกินแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นวิธีการกินชาบูปิ้งย่างแบบน่ารักมากกระจุ้มกระจิ้ม หมึกกรอบมาแล้ว หมึกกรอบนี้ต้องใส่อันไหน ใส่ในนี้หรือใส่นี้
ใส่ได้เลย แล้วแต่มึงอยากกิน
ใส่ในนี้แล้วกัน
มีทั้งสองถาดก็ใส่ไปเถอะ
เละหมดละ มันแน่น หอยแน่นดีมาก ได้เลยอันเนี้ย หมูกระทะปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น รสชาติแบบ สไตล์ญี่ปุ่นจริงๆแหละ อันนี้เป็นเบคอนนะคะ เวลาเรากินอ่ะ เราต้องค่อยๆย่าง อย่าไปย่างทีละเยอะ เอาให้มันแบบ แค่แบบ ความแดงมันหมดไป มันจะได้นุ่มๆ แค่นี้ก็กินได้ละ ฉ่ำๆนุ่มๆนะคะ มาอีกแล้ว เซต2นี่คือกิน2คนจริงๆ เอาเต้าหู้ใส่นี่นะ เหมือนเล่นขายของเลย น่ารักคิคุเป็นร้านที่น่ารักคิคุมาก อันนี้หอยเชลล์ ใส่หอยเชลล์ให้เด็กดี
ใส่เลยเทเลย
หอยเชลล์ใส่ด้วยกันหมดเลยเนาะ เวลาย่างอ่ะ อย่าเอาออกจากเปลือก ต้องย่างทั้งเปลือก มันจะละอุขึ้นแล้วมันจะแบบฉ่ำๆ
สั่งมากี่อันนี้
เสิร์ฟช้านิดนึงก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันแบบ มาแบบนั่งกินเล่นชิลๆที่ตลาด เพราะว่าเมื่อกี้จริงๆเราจะไปกินส้มตำกัน แต่ว่าส้มตำคิวนานเราก็เลยแวะร้านนี้แทน ใช่ไหม เหมาะกับการนั่งกินแบบไม่เร่งรีบอ่ะ แบบชิลๆใจเย็นๆ อย่าใจร้อน เติมน้ำไปแล้ว
เขาต้อง
อีกรอบหนึ่ง
เออเออเออ
แต่ว่าหอยเชลล์อ่ะ
เออ
สำหรับเราเรายังไม่โดนเท่าไหร่ แต่หอยแมลงภู่อ่ะ โอเค แต่ก็มีบางตัวที่มันแบบเล็ดลอดมา <laughs> ก็แตกต่างของสันคอกับสันนอกนะคะ สันนอกอ่ะ มันจะแบบออกขาวๆ ออกสีซีดๆกว่า มันจะน้อยกว่า มันจะแบบเน้นเนื้อล้วนอ่ะ สายคลีนน่าจะชอบสันนอก
อุ้ยของจริงอยู่มึงได้อยู่
สายชีส
อุ้ยเขาเอาของดีมาอยู่ไม่ได้ขี้เหร่
ใช่ไหมชีสดี นี่คนชอบกินชีสน่าจะชอบ สันนอก เอ้ย ใช่ไหม
สันคอ
สันคอ สันคอดีจริงๆ เอาเถอะ เมื่อกี้ชิมชีสไปแล้วโอเค ชีสดีนะ เมนูสร้างสรรค์ เฮ้ยจริงๆมันเหมือนกินพิซซ่าหน้าเนื้อแบบฉ่ำๆอ่ะ ใส่ชีสแล้วก็ใช้สันคอ เฮ้ย ใช่ไหมสันคอ เออสันคอ เพราะว่าสันคอมันจะนุ่มมาก ต้องเป็นสันคอเท่านั้นนะร้านนี้ รอให้ชีสมันละลาย
กินไหม หอมจัง
นี่มันจะเป็นน้ำต้มยำแบบ โล่งๆ โอ้ยร้อน หมูจุ่มลงแบบเนี้ยนุ่มดี แก้เลี่ยนได้ดีอ่ะนะมันจะแบบว่า เหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยวอ่ะ มันจะแก้เลี่ยนได้ดีอ่ะ
อร่อยไหมอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่อร่อยอะทำหน้าแบบไม่อร่อย
นี่อร่อยอร่อยอร่อยนี่แต่ว่าไอ้สันคอนอกอะพี่
นางจะกินนางก็ สันคอมันมีสันนอกกับสันคอยังไม่
สันคอสไลด์อร่อยนี่
สันคอจะติดมัน
คือพวกหนูเถียงกันเรื่องไอ้ตัวสีแดงอะมันคืออะไร
ว่ามันคืออะไรนี่
ทำคลิปแล้วช่วยด้วยนะช่วยโปรโมท
ได้
นี่
ขอบคุณมากครับ
ดีค่ะ
พี่เจ้าของร้าน กินแป๊บเดียวอ้วนแล้ว
เอ้ยกินแป๊บเดียวอ้วนเลย